สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่าน เนื่องจากดาววาสนาของราศีพฤษภยังโคจรเป็นวินาศอยู่ในช่วงนี้ของดวงชะตา และจะเป็นอยู่อย่างนี้ไปตลอดช่วงไตรมาสที่1ของปีพ.ศ.ใหม่นี้เลย ด้วยเหตุนี้การทำงานการทำธุรกิจ รวมไปถึงการดำเนินชีวิตในช่วงต้นของปี จึงดูเหมือนว่าชีวิตยังขาดบางสิ่งบางอย่าง งานการยังไม่ลงตัว มีทั้งความเครียดและความอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงผู้ใหญ่กับเจ้านายก็มีความเห็นขัดแย้งกันนี่จึงส่งผลให้มีอุปสรรคใหญ่บ้างเล็กบ้างไปตลอดไตรมาสแรกของปี แต่สิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้จากความมีมานะอดทนของชาวราศีพฤษภนี่เป็นจุดแข็งของท่าน ขอให้ท่านใช้ความอุตสาหะมีมานะอดทนให้ผ่านพ้นไปถึงไตรมาสที่2ของปีให้ได้เสียก่อนนะครับ แล้วท่านจะพบว่าสถานการณ์กลับพลิกมาอยู่ข้างท่าน เมื่อเวลานั้นมาถึงเรื่องยากจะเป็นเรื่องง่าย ความสำเร็จจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างและความสมหวังก็จะเป็นของท่านไปในที่สุด สังเกตได้จากดาวเสาร์กับดาวพระราหูที่ยังโคจรเกื้อหนุนดวงชะตาอยู่ในภพลาภะ และจะเป็นเช่นนี้ไปตลอดครึ่งหลังของปีพ.ศ.ใหม่ และนั่นย่อมหมายถึงโชคลาภลาภลอย โชคจากการเสี่ยง จากความกล้าได้กล้าเสียของท่านจะมีมากขึ้น ท่านอาจมีลาภก้อนใหญ่ มีโชคก้อนโตที่เกิดจากความกล้าลงมือทำ โอกาสใหม่ช่องทางการทำมาหากินใหม่ จะนำพาให้มีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามาธุรกิจการงานก็ล้วนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ ยิ่งเมื่อดาวบุญดวงใหญ่ตัวแทนของโชคลาภย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมอีก ก็จะทำให้ชีวิตพลิกฟื้นจากหนักเป็นเบา เป็นความปลอดโปร่งโล่งสบาย และความช่วยเหลือจะมีเข้ามาจากหลายทาง โชคทางการงานจะโดดเด่น โชคทางการเงินก็เด่นชัด รวมไปถึงการยอมรับเป็นเกียรติยศชื่อเสียงที่ผู้คนให้ความนับถือ หลายท่านมีการขยับขยายให้กิจการใหญ่โตขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตา การศึกษาต่อ การเดินทาง การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศก็ล้วนมีผลสำเร็จ หนี้สินจะหมดไป แม้ความเจ็บป่วยก็มิอาจกล้ำกลายได้ และปีพ.ศ.ใหม่นี้จะเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงไปสู่ฐานะที่มั่นคง และความสำเร็จครั้งใหม่ของท่านอย่างไม่ต้องสงสัย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับและสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรใส่ใจ ก็ต้องยอมรับว่าปีใหม่นี้ชาวราศีพฤษภมีลาภปากมากเป็นพิเศษ และผลที่จะตามมาก็คือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว หากท่านต้องการควบคุมน้ำหนักก็ต้องบริโภคให้น้อยลง แต่สำหรับท่านที่มีความสุขกับการกิน ก็สุดแท้แต่ความสบายใจของท่านเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ปีใหม่นี้ขอให้ท่านมีความสำเร็จ มีทั้งความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ท่านตั้งใจขอให้เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีพ.ศ. 2567 นี้เลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม